บ่ถึง ไอ้สากบ่เผ็ดยังวะ ปกติจะใส่แผ่นอันพอดีนี่พอดีแผ่นมันเลย บ่ต้องถมสองเทื่อ ถมเอาตัวนี้ออกก่อน ยามันติดซ่า
สวัสดีครับพี่น้องบอกกับเฮาเลาะเล่นกินกับผม
เอกลักษณ์เสียงเพิ่น
มาตรฐาน
ฮะ ฮะ
มา
นี่ครับโอ้
สวัสดีครับ
มาทินดินดำน้ำจุ่มครับก็พอผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
เอานะครับวันนี้เลาะเล่นกินเดินทางมาทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องมาชมงานตัวอย่างนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานแนวทางในการทำงานนะครับผม อัดตะไลได้อพี่น้องอีเด้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะครับ หลังจากอัดแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งกำลังแรงครับนะครับสิเป็นยังไง นี่ครับนี่เดินทางมากับพี่เทพนะครับผม อยู่อำเภอเขาวงนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องนะ อยู่ผู้แล่นสร้างเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้นะครับ FC ทางนี้มีบ่เนาะครับผมคอมเมนต์ได้เด้อพี่น้องเด้อ มารอบหน้าที่ได้ต้มไก่สู่กินเด้ นี่ครับเป็นบอกตะหักตะหักครับตะปอตะแปะครับบอกก็ได้
โอ้ยบ่คอมเมนต์หรอกคนย่านเสียต้มไก่คน
<laughs>
บ่คอมเมนต์หรือบ่
เดี๋ยววันนี้ทำการนะครับ
มาว่าสิถามหาย่านเสียต้มไก่
เดี๋ยวจะไปจุดเลยนะครับผมอัดแล้วสดๆนะครับ ก็จะไปเทสเลยเพราะว่า มาหอดอยากเล่นบังไฟนะครับ ก็เลยเฮ็ดมือลองมึงเลยนะครับผม นี่ คล่องแคล่วว่องไวครับผม มือละ4,000บังอัด
บ่เสียมาเบิ่ง
บ่เสียมาเบิ่งรถครับนี่
กระดอกกระเดียมือละ3-4,000 บาท
นะครับ ตัวนี้จะเป็นมือครับ ตัวนี้จะเป็นทรายอัดบล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นมือสองสูตรครับมือนี้
มาทดลองงาน
<coughs> ฮะ
มาทดลองดูงาน
เดี๋ยวมีเงินซื้อ
เพื่อมีเงินซื้อ
ฝาก FC สนับสนุนของไฟนี่ล่ะ
ฝากเก็บที่สนับสนุนด้วยครับเด้อประเทศได้บอกกับเพิ่น
บ่ยากดอกส่ำนี้
นี่ครับ บอกนาละพอผู้ใหญ่เพิ่นก็มายืนให้กำลังใจครับมื้อนี้ รอชมนะพ่อเนาะ
สันตัว
แล้วจังเมื่อนะครับนำกันนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวรอเล่นกินกันจะนอนอยู่นี่คืนนึงนะครับผม เดี๋ยวมื้อเช้าก็เดินทางกลับนะครับ
มีหยังสนอกสนใจก็ติดต่อได้
ติดต่อได้เลย บรรยากาศดีหลาย
ไม่ใช่ของหน่อยนะของใหญ่นี่ได้อยู่
ของใหญ่ก็มีนะครับ แต่ไล่ลีลา แต่ไล่มือเนาะอาจารย์เนาะ
ได้หมื่น แต่ได้หาพัน มันเศร้าตีนก็ เรียบร้อย
อ่ะรอชมการทอดครับผม
อาเทพเนี่ยเอาไว้น้ำมู
เมี่ยนแล้วครับ
ทอดอ่ะ ทดลองดูสิ
อันนี้8 12
นะอันนี้
8 12เอาไปนอกรถไปยังไงเพิ่นหาเอาให้ สวยงามเลยทีเดียว
เราประกอบมัน
เอารอชมพี่น้องกงเฮากับสิฟ้าเอากงอกมุนละใส่โลดงานด่วนพี่น้องผลกงเก็บเอาครับผม <laughs> เตรียมน้องหอย <laughs> โอ้มื้อนี้ดินดำน้ำซุ่มเด้อพี่น้องกาฬสินธุ์นะครับผม
ไปหาเทปลองเบิ่งอยู่นะ
โอเคครับเดี๋ยวไปชม
มันคือเอียงวะ โอ้ครับธรรมดามือใหม่
ไปชมเป็นยังไงครับมื้อนี้ความคาดหวัง
โอ้จังหวะ
บังไฟงานด่วน10 นาที
งานด่วน
10 นาที4 บัง
10 นาทีแต่บังไฟ4บัง ถ้าเบิ่งพี่น้อง
<laughs>
ผลงานมันจะออกมาจังได อีกบ่กี่นาทีก็ได้เห็นเบิ่งนำกัน
นี่ครับ ออกไปทงหน้านะครับพี่น้องห่างจากชุมชนนะครับผมเพื่อความปลอดภัยนะครับผมเทียบน้องหอยลำเลียงเขาสู่ฐานนะครับ
ตรงหน้า
เมื่อนี้เราเดินทางมาจุดทางจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอำเภอเขาวงนะครับพี่น้องโอ้เดินทางมาไกลนะครับวันนี้
มาแดนออกไฟใหญ่
มาดินแดนบังไฟใหญ่เลยกุชินาไล่มากอ่ะโอ้ เดี๋ยวครับขากลับสีแวะเบิ้งหมองเพิ่นจูนี่มันยัก พี่หนามีโอกาสได้มานะครับผม เดี๋ยวเราจะไปจุดอยู่นอกสถานที่ครับพี่น้องโอเคครับผม เพื่อความปลอดภัยพี่น้องเราต้องเดินทางนะครับผมออกมาจากชุมชนนะครับ ให้ห่างไกลชุมชนเลยแต่ว่าก็ พื้นที่สุดยอดนะพี่น้องนี่เนาะ
แอน
เทียบน้องหอยมามากไกลแท้เหมือนนี้เนาะ
เอ้ยมาไกลแน่แล้ว
เอาใช้กันนะ
นี่ละแถวหน้า
งานด่วนเป็นจังซี่เลยพี่น้อง เอามาพี่เทียบโอ้ยเสียวเด้วะ 6.5ยังวะครับ เอาคันแตกบ้างนี่แสดงว่าหู้หน่อยพี่น้องก็ไฟ หู้หน่อยน้ำนะครับ
โอ้หมูแห้ง
ดอกสวรรค์บ่มี
แต่ว่านิ่มๆอยู่กัน
ออกตัวนิ่มอยู่
คืออยู่วังหันออก
ออกชิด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 อยู่
เอาบ้องบังที่สองต่อไป
งานด่วน ก็เป็นตาออกตื่น
ย่านบ่ยาดิ
ฟาด
ย่านบ่ยาดิหัน
ย่านมือกันนะ
บนขีดิน
ตื้นมืออันนี้มันปุ๊บๆนะ
โอ้
โอ้ยมือกันขยายเขาทุกมินหาแล้วมันเป็นอย่างไร
สร้างจุดตื่นมือ เอาเบิ่งมั่ง
เอาไม้บ้างสอง
ต่อไป
เดินหน้าประเทศไทย
6.5นี่มันอัดได้กว่านี้ครับอยู่
6 มิล6
พูดน่ะ
มิลได้อยู่ครับ
เออขึ้นสูงขนาด
ที่นี่เลย โอ้ยดอกแรกตื่นพี่น้องเลย <laughs> ปั่นลงมาให้เพิ่นเบิ่ง
6 มิลครับอยู่นี่
คงมันหน่อยครับบ่ปั่น
เออ
อุ้ย ตัวนี้น่าจะเป็นตัวโคกสองครับ น่าจะเป็นโคกอ่อน ต้
นี่ รุ่นตัวนี้คู่กันบ่เท่านั้นแหละ
นนี้
เออคู่กันบ่เท่านั้นแหละตัวนี้ครับ
มึงเจอบ้างใดเป็นบ้างใดอยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่
สิแม่นคู่วางแรกบ่เท่านั้นแหละ
โอ้
ที่นี่เลย
ถ้ามันอัดได้ก็จะขัด
ที่นี่เลย บอกว่าที่นี่เลย
ที่นี่เลย
6.6 นี่คือในการ
นั่น
อ๋อ
หกเนาะอันนี้อัดเป้าอัดลงมือซื้อ
ไปปุดที่เทิงคนนี้
โอ้
โอ้ดอกแรกตื่นเว้ยบุ๊บหมดเนาะ นี่ครับปั้นล่ะปั้นล่ะ
เพิ่มมากครับอีก เพิ่มมากนะ
นี่ละมันปั้นมันจะเป็นอย่างนี้ละครับผม
เฮ็ดจังไดบางไงบัดนี้ บ่มีใครจะจูดลงเบิ่งนี่แหละ
กายอยู่ครับ จุโรด
โอ้มาปั่นดีเถอะเว้ย
ปั้นดีขนาด
เอ
ตั้งลงมาพอปานนั้น
อบึบ
<laughs> ดอกแรกหันเอา
เห็นจังไดพ่อ
ดอกแรกตื่นครับผมเจ
เป็นจังไดบัดนี้พอสิเป็นบ่เหรอ
อสนวนดำครับผมโอ้ยเสียวขนาด อันตราย
เออไม่หัดจูดเด้อ
เอาครับ หน้าที่ระทึกใจมาถึงแล้วไป <laughs> เอาพี่เดียวเอาครับพร้อมครับผม เดี๋ยว หมดเยอะพี่น้องที่นี่อย่างเดียว
โอ้มาขึ้นสนุกเลยเนี่ย
บังไฟหัวด้วยนะ
หัวมาเนี่ย
หัว เดินเดินลูกเดินเดินเดินอายคนดิ
โอ้ เตรียมมาเรียบร้อยเลย
<laughs> มันอยากหัวครับบังไฟหัวนี่
บังแตว่าสิหัวบ่หัวเนาะ
ปั้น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 
ได้ล่ะ
ปั้นลงมาเลยปั้นอะไรเนี่ยโอ้ยปั้นเนี่ย
ปานโบปานแห้งขนาด ปานพิลึก
เออปั้นขนาดพุ่นน่ะ
บังไฟบ่ได้ท่วงครับ
โอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นโอ้ยสุดยอด
เอ๊ะอมค่ายอยู่อ๋อนั่งละบาดนี่
เออพุ่นพุ่น
<laughs>
ปั้นเป็นปั้น
ออกงามแล้วครับแต่ว่าออกอ่อน
แม่นอยากอ่อนจังน้อยอยู่
ออกอ่อน
ของไฟบ่ทันได้สูบมือกันเนาะ
แม่นของไฟมันแข็งปานใด
เออกระธรรมดาเดี๋ยวแล้วบ้านที่สามเนี่ยพลาดแน่นอน
<laughs>
โอ้มาปานดอกสะแบง
เป๊ะ บรรยากาศแล้วทำอะไรไปนะครับผม ดีครับภูเขา
น้ำบลึกนี่เพราะว่าเดี๋ยวแป๊กโคโลอยู่ขนาด
ภูเขาครับภูเขาล้อมรอบครับผม ที่นี่ที่ไหนครับผม
ที่นี่ที่ นาคูเขาวง
นี่ครับผม
มาทาง พี่น้องสนใจก็เอาเลาะเล่นกินเด้อสนใจติดต่อมาได้
พาให้น้าไปโลดผมเป็นยังว่าเลิกโดนน้ำน่ะพี่หัวเขา
เที ยบน้องหอยที่ไปเก็บแล้วครับให้หน้าบ่มีกันแท้บาดเดียว
มีแต่สาเลยนะ
นี่แต่น้องสาพี่น้องว่าดิไปไหนพี่เทพสบายดีวะ พี่ผลครับพี่น้องโอ้ยบรรยากาศบ้านเพิ่นงามหลายครับผม
โอ้ย
รอลินกินปล่อยบางนึงก็ตื่นนึกกัน เห็นบางแรกแต่ก็ตื่นนึกกันครับผม
ตื่นมือกันมัน
ตื่นใส่ครับสนวนดำครับผมโอ้เร็วอีหลีพี่น้องเนี่ยมาสัมผัสนะครับผม เป็นสนวนดำที่เพิ่นใส่ครับตะไลเล็ก2 นิ้วนะครับพี่น้องมันปุ๊บเลยรอลินกินตื่นนะครับผม ลงป้าหญ้าครับเลย แน่แน่พี่เทียบโยนขึ้นมาล่ะ เดี๋ยวไปนำบังไม้เอาไว้ครับผม
อ่ะ
<laughs> ตื่นวงไฟพี่น้องมือนี้บังหนึง โอ้สนวนดำทั้งกาฬสินธุ์เหตุขนาดเลย ปึ๊บเลยครับ ทีมพังงางเลยผมก็ได้
โอ้ยออนไลน์ออนไลน์
โอ้ยแรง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  วันนี้ก็ถือว่าม่วนนะครับมาเล่นทั้งกาฬสินธุ์นะครับพี่น้องกราบขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ ที่เพิ่นให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับผม
อืม
มีโอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับรอเล่นกินมายามแน่นอนครับผม เพราะว่าเคยมาเล่นแล้วนะครับก็มาเล่นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะครับพี่เทพทีแรกว่าจะนอนนะครับกับพี่เทพติดงานศพนะครับต้องไปซอยเพิ่นเนาะพี่เทพ
แมน
นะครับมันก็ต้องเดินทางกลับแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ ซาใจกับม่อนจะกลับแล้วครับผม
ว่าที่นอนนะผมจะขึ้นแล้ว
ว่าท่านอิ่มอยู่
อืม
ดมควนว่าท่านอิ่มอยู่10 นาที4บังพี่น้องโยนทิมกันซะนั่น โอ้ย
เปล่าลาย
โหดหลาย แห้งสนวนดำนะครับโอ้แห้งอีหลีแต่ว่า
โอ้ โอ้จนดัง
ถ้าอยู่ช่องว่างแบบบ่ได้อยู่ในที่แคบในที่อับนะครับมันก็จะชูดอยู่แต่ว่านี่ผมยัดลงไปในหูนะครับ
อ่า
บุ๊บเลยครับขนาดพี่เทพท่ายังตื่นเอา
โอ้ยดังป๊อกเลย ว่ามันสิเล่นข้ามือนี่สนอกฟังเสียงว่ะ
ผมก็ไปเลยครับ ผมไฟออกไปออนมันก็ตกดินพี่น้องประมาณนั้นแหละครับผมก็ม่วนนะครับมาเล่นกับครูบาอาจารย์นะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็เดินทางครับแต่ว่าผมมักบรรยากาศธรรมชาติทั้งบ้านเพิ่นหลายนะครับกาฬสินธุ์นะครับ
เนียน
ดินดำน้ำชุ่มนะครับผม
สมซื่อดีเนาะพ่อ
ตรงหน้านี่โอ้ยหน้างามนะครับภูเขาล้อมรอบพี่น้องบรรยากาศนี่โอโซนนี่มาตรฐานเลยนะครับผมถือว่าสุดยอดนะครับผม ตอนนี้กับเวลา6:30นะครับเราเดินทางออกจาก เขาวงนะครับผม หน้าคู่เนาะผู้เล่นสร้างนะครับผม
แม่
ก็สิเขาวงแล้วก็กุชินาไลนะครับแล้วก็สิออกมุกดาหารแล้วก็เข้าเส้นบ้านล่อลินกินเลยครับยุทธศาสตร์นะครับดอนตาลชนุมานแล้วก็ โพไซเขาเลยนะครับผมเอ้า วันนี้ก็ขอบคุณครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับก็เดินทางกลับนะครับผมพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสจะมายามอีกนะครับผมทางกาฬสินธุ์นะครับม่วนหลายมื้อนี้นะครับผมเป็นไงพี่เทียมม่วนได้บ่
อืม โอ้ยวัดเท่านั้นพอ
มาตรฐานเลย
มาทานเลย
เอาครับสุดท้ายนี้ก็มีอย่างไรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราลินกินนะครับขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสืบสานประเพณีอีสานบ้านเฮาไว้นะครับผมม่วนหลายพี่น้องม่วน
อืม
มาตรฐานโหลดมื้อนี้ ไปครับผมสวัสดีครับไปพี่เทพมาตรฐาน
ไปครับมาทานโอ้ยพวกในอีฟานแต่ว่าก่อนมันเป็นหูจังแต่ว่า โอ้ยจะเป็นนอนซ่อน
เปิดปลาหมึก ท่าทาง
ท่าทาง
ยากมาถือทางบ่